กันก่อนมา
ความป๊อป
สักห้าไหม ป๊อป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 ปึ่งปึ่งป๊อป สวัสดีชาว LINE TODAY POP ตอนนี้ทุกคนอยู่กับพวกเรา MINDY
In the twilight กับฉันอีกได้ไหม แค่นี้ฉันเดียวได้โปรดเธอรีบมาได้ไหม Stuck in the twilight ไม่แค่เรา tonight เพราะฉันต้องการเพียงเธอ Baby I'm need to love I need you to daylight we Getting high, getting so I know ending I need you to sunrise we Better that with the vibes by my ear.
สวัสดีค่ะ มุก กิ MINDY ค่ะ สวัสดีค่ะ หนู ไอลีน MINDY ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรว MINDY ค่ะ คือจะบอกว่าหนูจะทำเหมือนแพรวสวัสดีค่ะ มิงมิง MINDY ค่ะ
หนูแพงตัง MINDY ค่ะ หนูเกรซ MINDY ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูหาปงเฮ้ยหงเปา MINDY ค่ะ
มา สวยเท่บ้องค่ะ Energy น่ารัก เท่ค่ะ
หล่อเท่ อะไรอีก สวย น่ารักเจือนค่ะ
รั่วค่ะ จริงจัง รักเพื่อน
เท่ เท่ เท่ค่ะ
สวยน่ารักสาวหมวยค่ะ
ปรึกษากันก่อนมา
ความป๊อป
สักห้าไหมอ๋อไม่ใช่5 บวก 5 5 บวก 5เป็น 10เฮ้ย น่าจะน้อยไป เอาไปสักล้านหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่า MINDY เราไม่มีที่สิ้นสุดนะ
ก็จะเกี่ยวกับความเหงาของพวกเราในยาม Twilight ค่ะ เราอยากให้แบบมีคนมาอยู่ด้วยตอนแบบพลบค่ำอะไรอย่างนี้ ส่วนใน MV เนี่ยก็จะเป็น feel แบบสิ่งมีชีวิตชนิดพิเศษนะคะ ที่อยู่แค่ตอนกลางคืนเราจะโผล่มาในบาร์ลับนะคะ แล้วก็จะมีอีกซีนหนึ่งที่เป็นแบบอยู่ในแบบความฝัน เราจะเป็นแบบ fairy อยู่ในทุ่งดอกไม้ แล้วตอนสุดท้ายก็คือตอนเช้า พอแสงอาทิตย์สาดมาแล้วก็วี่หายไปค่ะ
คอนเซปต์ครั้งนี้ของพวกเราก็คือจะมีความโตขึ้น มีความสาวมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความนิ่งขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราก็จะแบบมีความแบบ เฮ้ย เป็นเด็กใช่ไหมเรา
ตุ๊กตา
เออ ใช่ เราจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะแบบมีความนิ่งขึ้น
ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยค่ะ
เพราะเป็นแบบเพลงแบบแนวแนวฟังง่ายๆ ฟังสบายๆ แบบอย่างเช่นแบบคนขับรถอะไรอย่างนี้
1 2 3ไป
ปั๊บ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 ปึ่งปึ่งปั๊บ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 ปึ่งปึ่งปั๊บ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 ตึงตึงปั๊บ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 
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ วง MINDY ค่ะ สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ search คำว่า MINDY Official TH ครับ ส่วน MV นะคะ บอกเลยว่าปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันทาง YouTube BDLMD ค่ะ ฝากด้วยนะคะ เพลงด้วยค่ะ ปล่อยทุกสตรีมมิ่งเหมือนกันไปฟังได้เลยทุกแพลตฟอร์มนะคะ ฝาก Twilight MINDY ด้วยนะคะ